อกเสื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 อก เสือกเสือกเสือกไปแล้วไอ้ลูกกะหรี่พ่อตามไหนวะ
ปั่นเกิน
พี่พี่ชายพี่
เสือกสะบดสวดเลย
เสือกเสือก
ไปไปต่อไหม ต่อไหม
ไป แล้วพวกเจเจเขาไปไหนกันน่ะ
พี่ชายไปที่ไหนกันอ่ะ
เราไปทิ้งเขาไว้ตรงเล่เมื่อกี้
ไปต่อไหมไปต่อไหมไปต่อไหม
งงงงงไม่ไม่นี่
มันไปตีไหนกันอ่ะไปตีไหนกัน
ไปตีอินไปตีอิน
เอาอุ้มเพื่อนผมไปอ่ะ
ฮะ พี่ชายบอกผมหน่อยได้ไหมครับ
เอาไปทิ้งไอ้เหี้ยเราอะไรอ่ะเอาไปทิ้ง
เอาเอา
อยู่นั่นน่ะ
ปีนเหรอ
ไปไหนไปไหนต่อ
มานี่มาคือระบบ
เพื่อนบอกไปอิน